มีแอนิเมชันด้วยตัวมีแอนิเมชันแปลงร่างแบบ cutscene อ่ะไอ้ที่นี้ตัวโกง
มีตัวมันโกงจังอ่ะ
ไรเดอร์คิก อ้า คุณตะกะลุยกันเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเบียวใส่กูช่วยด้วยช่วยด้วย Rider Time
ไปกันละไปเป็นไรเดอร์แล้วพี่ หนึ่งมัน
ไปดิไปเป็นไรเดอร์ด้วย
ไปดิไปดิ
เฮีย Rider Time คาเมนไรเดอร์ เลือกคาเมนไรเดอร์ดูอุปกรณ์ชินเยสแม่งเท่สัตว์เท่เกินดิวคิ fun character
นี
ตัวต่ลกเหรอ
วิสาดวิสาดวิสาด
เยสคาเมนคนขี่ม้าเสียหน่อเฮียอะไรเนี่ย ทั้งแปลไทยโคตรหลุดอ่ะ โอ้
พี่อยู่ไหนพี่มาดิไอเลน่าไอเลน่าน่ะอุ้ยคาเมนไรเดอร์โดนกัน
พี่ต้องขอเลือกก่อน เชี่ยเชี่ย
ไรเดอร์ชิ
อุ้ยกูมาแล้วไอ้เฮีย เฮ้ยมีเพลงด้วย จูโนนากา เชียแปลงร่าง โอ้เฮนชิน
มาเลย เฮ้ย
เฮียแล้วทำไมมีแบทแมนวะ ขึ้นล่างขึ้นล่างเยส
เฮ้ยเอ้ากดผิดไอ้เหี้ย
เชีย เฮ้ยโคตรเท่อะ เชียดีเคเทซ่า เชีย โอ้ยเอาไอเลือนไอเฮีย
เฮ้ย พ่อมึงอะทำเมียเลยวะ
เลือนไหนสัตว์เลือนไหนสัตว์
โอ้ ดิสัตว์มาดิ
โซโตเวนโตโซโตเวนโตไอเฮีย มาดิ
เฮ้ยไอ้ที่นี่จะตายเอาแม่งดิเอาแม่งหมดอะกูเลื้อนมาดิ
ฟึบ ไฟนอลเวนโต วู
เตะโดนกู้เตะ เอ็ดแท็กไลอื้อ
ไฟนอลเวนโต
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
ไม่ไง
แมนด้วย
อย่าทำพี่อย่าทำพี่ เราต่อยกันไม่ได้นี่ปะ เราเป็นเพื่อนกันอะ เออเราต่อยกันไม่โดน
โอ้ต้มยังกล้าอะต้มยังกล้าทำเป็นตัว
เอ้า โดนอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนตัวไงวะลูกอะ
กดดีเซตตัวไอ้
อ๋อโอเคครับ
มันจะแบบ ในการ์ตูนกับในเกมไม่เหมือนกันไหมพี่บอกก่อนแม่งแบบต้องหาตัวที่พลังมันยิงโดนง่ายๆแปลงร่างก่อนอุ้ยทำไมดิทัดตัวนี้ผมดูบ่อยสุดละตอนเด็กอะ
นี่คูกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็กเซด มาดิ เฮ้ยหัวโล้นไอ้เหี้ย เย็ด
โอ้ยโด
อะไรแท่งมังกรคืออะไรวะ อุ้ยเชี่ยโชเฮนชิน ว้าว
โอ้อุ้ย ทานมันไม่ที่เลยว่ะเปลี่ยนตัว
เชี่ยโคตรเท่เลยอ่ะ
อุ้ย
โห เชี่ย เฮีย
มาเลยพี่
โกสโตโกสโต ส่วนเฮียเหรอวะ เฮ้ย
ตัวเฮี้ยเนี่ยเอ้ยทำงงอ่ะตัวอะไรวะ
คาบุโตเตกู เฮ้ยอะไรอ่ะใครมันพากูขึ้นมาข้างบนวะ
พี่ตัวมันโกงจังอ่ะ
ไรเดอร์คิก อ้า กูขึ้นไปไงนี้ หาตัวโกงๆดิ
เหมือนมา combo อยู่ที่ combo ด้วยหรือเปล่าพี่น้องเล่นแอปเปิลเลย
นี่ไงมาละ
พี่ต้องคุยอ่ะ
โจกา แฟงคือโจกาเฮีย ไม่มีแอนิเมชันด้วยตัวมีแอนิเมชันแปลงร่างแบบ cutscene อ่ะไอ้ที่นี้ตัวโกง โฮ้ยตัวโกง เฮีย มาแล้วไอสัตว์คาเมนไรเดอร์ในตำนาน มา
เฮ้ยกด Q ผมกด Q ได้พี่ต้องกด Q ได้ปะ
เฮ้ยได้เฟี้ยว เฮ้ย ulti จะมาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือ
ก็คือลานประลองนะพี่
Dead by มีใครเล่นป่ะแม่งชวนเล่น Dead by เฉยเลยเฮียเลยเนี่ย
แปลงร่าง
ได้
บอกพี่ออกเตียน มา
แปลงร่างก่อน
กับผมเลยวะ
เชีย cutscene เทสัตว์อะ เฮ้ยอย่าเพิ่งกระทืบกู
เดี๋ยวผมจะมาแป้งร่างโชว์ด้วย
เชี่ยมี cutscene อ่ะแม่งเท่ว่ะ เชี่ย เย็ด โดนดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม
<laughs> โดนดิวู
โดนเหลี่ยมโดน้ว่ะโดนว่ะโดนว่ะ
วู้ อยู่ไหนวะ ซูโดแฟงคือ เฮ้ย
วันนี้นอนนี่พี่
มาดิ
อุ้ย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 
ติดตามนะติดตามนะเห็นอยู่ ปรับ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  ปรับปรับปรับ
ไม่มีตันตัวเนี้ยไม่มีตัน โอ้ยจะโดนจะโดนจะโดน ไอ้นัวนัวสองสองพี่สองสองนัวนัวนัว เอาหมดอะวงนัวตีหมดอะ ไอ้โขสู้ป่า
ไอ้คีบะเอาคีบะเอาคีบะไอ้ตัวข้างเขาตัวข้างเขา โแป้งคือ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยพลังพี่ยังหมดเลย
จะไปไหนจ๊ะ แตกปะไอ้เหี้ยเนี่ย แตก
อุ้ยเอ้ยเก็บ double kill เจโดนเก็บ double kill อุ้ย stun
ถ้าไม้ตายเรเดอร์คิกเอาไปไหนไม่รู้
ไปละ หนี หนี หนีหนีอีกหนีอีก
ดีไปไหนแล้วดีไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยตาย ตายพี่กระโดดกระโดดตก map ตาย
<laughs> ความไวของนายเร็วแค่ไหนอะ
<laughs>
ว้าวมึงจริงวู้ฮู้โดนโก้
อุ้ยเอาหมดเลยเหรอพี่เอาหมดเลยเหรอ
ว้าวเลยว้าวเลยน้องวู้ โดนโก้ แตก อย่าไปไหนมึงจะไปไหนสัตว์อีลางคนมึงโดนนะมึงโดนนะลางคนอ่ะ <laughs> คุณตะกร้าลุยกันเลยเฮ้ย ไม่นะ ช่วยด้วย ฉันจะโดนลุมแล้ว ไอ้เหี้ยมันเบียวใส่กูช่วยด้วยช่วยด้วย โธ่เฮนชินอะไรเฮนชินอะไรน้องวู้ เฮนชินเหรอเฮนชินเหรอ โฮรา วู้ เสียงคำรามแห่งความโกรธ วู้ฮู้ <laughs> ยี่คนมันอ่ะมันจะอะ
พี่รับตีตรงไหนรับตีตรงไหน
จูโนนากา